สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้ลงมาอยู่ท่ามอยู่บ้านนี่แหละครับ นาคอยซิตี้วังยางนครพนมนี่แหละ อ้าวรุ่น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 
ยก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 
ยกให้เบิ่งเนี่ย โอ้รายการนะครับถือสองโตสามโตพี่น้อง โอ้ยพูดคือคักแท้นะ โอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะนี่เอาซุ่มซุ่มซุ่ม โอ้ยเป็นบุญตาของ wangkham family ครับวันนี้พี่น้อง อะ ล็อกไหน
ล็อกไก่ล็อกดี
โมเมนต์ให้บ้านเฮานี่เด้อ
บ้านเฮาที่ประจวน
บ่ซุปเปอร์สวนมาอยู่พุ่นน่ะ โอ้ได้การได้การได้การ เดี๋ยว บ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ใบก่อน แม่ใบของไงกูมูครับพี่น้อง
ไปกินขนมบ้าง
แม่ใบกินขนมมาตึกโตแตะเช้า โอ้ยสุดยอดขนาด
นั่งเจ้าเมื่อย
สายยกมึงอยู่ของขนาด
เมื่อยหน่อยหน่อยมันก็ได้บ่ได้ให้ได้
มันได้บ่เอาเอาเอาหัวจักทุ่มมื้อนี้อ่ะ
บ่ลองอยู่ตุ่มกันเลย
โยอยู่เป็นหมู่ได้ผมสิตึกอยู่
เอออยู่บ่ติตุ่มนี่
บ่เอาเอารุ่นรุ่นครับรุ่น
ยกยกยกนั่นนี่ยกเพิ่นมานะโซ่โซ่
ผู้ใดสิมันก็กัน เออตัวนั้นคือบ่เป็นตาเจ็บแอวไหม
เออ
เป็นข้านงัดดี
ข้างว่า ก็
แม่นบ่
มีอะไรเดี๋ยวมันยกดูก็บ่มี
นั่นมันย้อนผมมานี่บ่ฮึ มองนี่เป็นตาถือกันโอ้เดี๋ยวพูดเอาพูดเอาสามตัวสี่ตัว เออปลายังครับปลายัง ปลาขาวโอ้ยคักๆเดี๋ยวผมไปยกก่อนบัดนี้ บ่ได้แล้วใจขึ้นแล้ว นี่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังซ่อมสะดุ้งนะครับเนาะ ถือปลาขะแยงเราดึงเอาแห้งหมดแล้ววะ รุ่นนี้ซ่อมเองเฮ็ดเองครับผม โอ้เป็นข้านงัดครับพี่น้องบ่เมื่อยครับ
เมื่อยได้
แอวก็บ่เจ็บอันนี้คักนะมีลมพร้อมเราเฮ็ดคักขนาดอาผมนะครับนี่ โอ้ยได้แต่ตอนเที่ยงพุ่นหลายขนาด ฮะ
แจ้งก็ได้
ปลาในไส
ขึ้นทอดแจ้งก็บ่เมื่อยแอวเด้อจ้าเด้อ
ม่วนคักเนาะ สุดยอดเลยโอ้ย
ไปเพิ่นหมกว่าหันโอ้ยปลาใหญ่บ่ได้เด้อว่ะ
บ่ ปลาใหญ่ก็ปล่อยเอาไว้ว่านแหเนี่ย บ่โอ้ยพุ่นน่ะเอาแล้วครับพุ่นน่ะ ถึกบาทละสามตัวสี่ตัวพุ่นน่ะเขาเจ้า ประตูน้ำไหลอยู่แล้วเนาะ อันคักขนาด นี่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  ว้าวตัวใหญ่อยู่ นี่ครับเพื่อนๆขยงครับขยงแกงใส่น้ำมันสมครับยอด แซ่บแน่นอน
<laughs> อืมโยนทำไม
รถยนต์พระจันทร์เส้นรถยนต์ลูกแปะ แม่น โอ้โหข่อยคือบ่คือว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวๆเจออกคือต้องคืออยู่นะเจออก อ้าวจัดการ อ่า มาแม่มาแม่ลูก เอ้ยถึงแล้วเลยครับของ ครับของเก่า ครับของ ได้แล้วครับของดีแล้ว
ฮะ
โอ้ยได้ครับของเลยได้การแล้วครับ เดี๋ยวมันก็แล่นไหมเดี๋ยวมันหิวมันก็แล่นไหม ถ้าฝนตกไม่แล่นขนาดนี้เนาะ
ช่วงกลางเว้นมาเจ้าว่างๆเจ้าก็ลงเลยล่ะคนเฮาคนจักหมองนอก ไม่คิดก็ไม่มากะ อันบัดสิขึ้นเมื่อกะ เอางัดขั้นมันกระเสือกเกาะไว้มันสิเดินไว้เลย
ผู้ใดผู้ใด
ตุ่มลง
หายอ มันต้องหน่อยอยู่นี่กระดูกเอาใหญ่ขึ้น
เอาเก้าซอกยังว่าสองเส้นเด้อเพราะว่าขา
มันจะกินพื้นที่ มันจะกินพื้นที่ได้
ขา ขาเก้าศอกแล้ว
ขามันก็ต้องซื้อมาใหม่บ่
เด้นี่ขาซื้อมาแล้วขาเก้าศอก
โอ้
เอาสองเส้นเก้าศอกเขาว่าเขาบ่ได้ใส่แห้งนี่ค่ะ เขาจะได้ศอกเขาก็ย่อได้
เย้
บ่เป็น
ปลาหลาดได้ปลาหลาด ปลาหลาดครับปลาหลาดเรื่องปลา ฮิวฮิวฮิว อ๋อลืมโซ่ปลาหลาดปลาหลาดครับปลาหลาด ปลากระทิงครับเพื่อนๆปลากระทิง นี่ครับ ขยงน้องขาวครับตัวใหญ่ๆครับผม เนี่ยไว้น้องสุดยอดเลยครับผม โอ้ ปิ้งแซบหนึ่งแซบครับ นี่ครับเพื่อนๆครับดึกๆมาครับดึกๆมา ปลาเสื่อมใหญ่ครับปลาเนื้ออ่อนครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ เดี๋ยวครับ ไปกัน ถือกันไหมเอาครับ บ่ถือ ไม่ถูกครับ ครับเรา ตึกนะครับยกยอมาถึงทุ่มครึ่งก็จะกลับแล้วนะครับ อ่าเรามาดูผลงานของเรานะครับผม ตอนประมาณห้าโมงนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ดูผลงานของผมนะครับ อ่ะทำไมมันบิดอย่างเงี้ย โอเคนะครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย นี่ครับผลงานผมนะครับได้ปลาไหลด้วยหนึ่งตัวครับ
อืม
ปลารถใหญ่พร้อม สุดยอดมันโอ้ออกแล้วอ่ะ เอายังไซส์สามเดือนที่ผมไป
ใส่ข้ออะไร ใส่ข้ออะไร
ออกเมื่อวะ
อืม ปลาไหลหรืองู
ปลาไหลแล้วเนาะ
เอามือให้มันตายอีกที
เดี๋ยวสิต้มด้วย ไฟแล้วมันติดไง
อืม
นี่ครับมีปลาไหลด้วยหนึ่งตัวแล้วก็ปลาครับ นี่คือผลงานของเรานะครับผม โอเคครับผม สรุปก่อน เห็นหน้าไหม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family เลยครับ วันนี้ยกยอครับ ตอนห้าโมงนะครับห้าโมงกว่าๆถึงทุ่ม ทุ่มครึ่งครับก็ได้พอกินครับพี่น้องแซ่บๆครับผม กลับเมื่อเฮ็ดอาหารกินครับผม โอเคขอบคุณครับ กลับกันเลยครับผม